สวัสดีค่ะเจ้กร ลำเพลิน OFFICIAL ค่ะดำนากันแล้วค่ะมันนี่ หลังจากกูมันเสร็จแล้วก็ดำนาค่ะมาดำนาสิว่า กาเขาเจ้าเนาแล้วก็เลยมาดำค่ะ กูมันแบบบ่ทันแล้วเด้อค่ะเพราะว่าผลบ่หันมัน ตกโลกมันเป็นเน่าเลยเลยถอนค่ะ กู้เครื่องหนึงค่ะ มาเลยพอดีเลยมาดำนานี่ ดำนาหม่องเก่าค่ะพวกบางพุ่นกินดินทรายถมแล้วค่ะ อันนี้ดำตอนแรกเลยค่ะบัดตอนที่ฝุ่น ดินทรายถมเบิดแล้วค่ะ อันนี้งามแล้วค่ะในมือ ที่ดำไปตะกี้ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะอย่าลืมเก็บก่อนน้ำเพิ่น OFFICIAL ค่ะอำเภอเจ๊หงเจ๊กอที่หอดถึงเก่าแล้วค่ะ อีกเดือนกว่าก็ เปิดวงแล้วค่ะ
มาหยัง ไปไปมาแล้วเด็ก ไปยัง เอาแล้ว
เนี่ยค่ะลำกาข้าวเจ้าค่ะบ้านข้าวเหนียว
ใส่แม่
อันนี้ลำข้าวเจ้าค่ะ สองไฮ
น่าจะเห็นปลาว่าเห็นอยู่นั่นน่ะ
ลานอยู่วางอยู่ว่าปลาคออยู่กอไผ่นั่น อยู่กอไผ่บ่แม่นอยู่ในน้ำนี่วางอยู่กอไผ่นั่นบังปัดการนั่น อันอันดำตะกอนงามราคาพวกดินทรายถมบ้องน้ำมากปัญหาค่ะ ดินทรายถมโปรดจะว่าเรียนแต่ดินทรายค่ะ เขาไ่เห็นค่ะ อันดำตะกอนเขียวแล้วค่ะ ประกอบกินประกอบกัน เก็บประกอบกันค่ะ ว่าให้ง่ายค่ะเหลือเครื่องเดียวค่ะน้ำมาบัดน้ำพัดซ้ายนะผมเบิดค่ะ สอดซ้ายสอดคู่เบิดปวดค่ะ อันนี้ก็งามเลยค่ะดำตะกอน มีกอแล้วดำสามไห้แหละค่ะ พอดีน้ำมับ พัง กว่าไห้ใหญ่เหลือแต่มีแต่ดินทรายว่ามีเขาเลย เอามานี่แล้วกับกู้มันหัวตะแล้วหวานครับ เลี้ยงอีกอยู่ค่ะจะกู้ต่ออยู่แต่ตอนนี้ แวมาดำมันค่ะโอ้แวมาดำกะดำน้าเขาเจ้าค่ะนี่ดำเขาเจ้าสองไห้ สองไห้ เมื่อเขาเหนียว อันนี้เป็นผายกับงามหมดแล้วครับ บ้านให้บ้านโคกนี่เลยครับ ตอนเราไทยกำลังเกตน้าอยู่ครับ พี่น้องคิดถึงแฟนคลับ เอฟ ซี คือเก่าแหละค่ะ ว่าไปมาล้ำกับไทยนะครับ ไปน้ำน้ำน้ำมัน ย้ายเถ่าลูกเหงา เหงาจะเขา น้ำแล้วมุดดำก่อน พวกน้ำส่วนสา
อันนี้มาเป็นเจ็ดหน่อย เอาดำ กากพอดีดีเขา มาแม่ไปมีกาแฟ
ว่าตรงน้ารถแบบเห็นสวยๆ มันกับป้าไหวป้ามั่งกันละค่ะ
ไม่ต่อต่อลงนะ
เนื้อลงอย่างนั้น คลิปนี้ไว้สำหรับนี้กันเลยค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่เลยค่ะขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ พี่น้องคิดถึงใครกับ เอฟ ซี เส้นเดิมนะคะที่เราคิดถึงด้วยค่ะเด้อ เป็นนี่แหละค่ะขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะบ๊ายบาย